ข้อหกสิบสองอันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยนะ จากรูปเนี่ย สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับเห็น เอ บี ซี ดี ไหม ตัวนี้นะ สี่เหลี่ยมแนวนอนนะ A B C D ดอ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับกว้างสิบเซนยาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะโอ้โหสเกลผิดนะ ยาวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ พี่ก็เขียนเยอะเหลือเกิน แล้วก็กว้างสิบนะ อย่างนี้ไหมอืมกว้างสิบเซนยาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนแล้วไงต่อ ส่วนสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส ก็คือสี่เหลี่ยมที่อยู่ในแนวตั้งนะครับสี่เหลี่ยมที่อยู่ในแนวตั้ง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับผม อืมแต่หน้าตาไม่ไม่ค่อยจัตุรัสเท่าไหร่ <laughs> มีพื้นที่เท่ากับ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี อ๋อ อ่าถ้ามีพื้นที่เท่ากันเราก็คำนวณได้แล้วสิเนาะใช่ปะ ทีนี้เขาอยากหาว่า พี คิว ส่วนสองลบ เอ บี มีค่าเท่าไหร่ พี คิว คือด้านเนาะ เฮ้ยข้อนี้เหมือนจะคิดแล้วปะคิดยัง ยังเหรออ่ะยังงั้นคิดเลยอ่ะลงมือทำมา อ่าพี่ให้เวลาน้องสองนาที สามก็ได้อ่ะพี่ให้สามนาทีคิดก่อน อ่ะคิดยังไงว่ามาขั้นแรกต้องหาพื้นที่ก่อนใช่ไหม อือฮึ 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 อ่าฮะเก่งมากฮะแล้วยี่สิบลบสิบเท่ากับสิบถูกต้องครับผมเยี่ยม โอเค